นี่มันเหรอ เห็ดเนี่ย เห็ดถอบ ดู เห็ดถอบแม่แตง Oh my god เห็ดถอบแม่แตงนี่มันรอเหรอ นี่บดู มันผ่าแล้วนะ เกิน เนี่ยนะ นี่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 เนาะเราต้องผ่านะครับ ล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดแล้วเราก็ผ่า มีดผ่าผ่า ผ่าแล้วก็มาต้ม รำคาญเพื่อ มาต้ม อืม ต้มใส่เกลือก็พอ ต้มใส่เกลือเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ถุงฟิต ฟิตไว้ จะฟิตจะกินจะเยอะได้ก็จังเถอะ แต่ให้ทอบเนี่ยนะครับก็ต้อง มาต้มเอามาล้างนะฮะเอามาล้าง มาล้างมาผ่า เนี่ยมาผ่าอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> ไม่ได้สอนนะแต่บอกให้ไว้ไม่ได้ เนี่ยผ่าแบบนี้เอามาต้มใส่เกลือ ต้มใส่เกลือบ่ได้นะมันต้องปรุงรสอย่างนี้สักอย่างนะ แล้วเสร็จ เอาจะไป แพ็คใส่ถุงใส่ช่องฟิตจะจะได้เกิดแล้วแต่ up to you กันแล้วกันนะ นี่คือการ การทำอัน เห็ดถอบนะครับ จะแก่จะนุ่มจะได้ก็จังเลย มาล้างให้สะอาดแล้วก็ผ่า ผ่าแล้วก็ต้ม เนี่ยผ่าไปเยอะ ก่อนนี่มันจมไปละ เออเนี่ย ผ่าให้มันเป็นอ้ากำงาบเนี่ย กำเมืองนะ อ้ากำงาบ <laughs> นี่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 จี้ว่า เออ ล้างให้สะอาด จนขาวโจ๊ะโฟะ เหมือนสาวอ่ะ ถ้าสาวมันขาว โตฟูมันหมอหรอ เนี่ย ล้างให้สะอาดจากขาโตฟูแล้วก็ เอามาผ่า เนี่ยผ่าไปอีกแล้วก็ต้มใส่เกลือ <coughs> จะมีไอ้น้ำ แล้วก็ต้มใส่เกลือแล้วก็ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว คุณจะเอาไปแพ็คจะเอาไป ยังไงก็แล้วแต่ up to you แล้วนะ เอาไปผัดเอาไป เข้าช่องฟิตเก็บไว้ได้เป็นปีครับ โอ้ สองปีบ่กะ แต่นะ เนาะ นี่ก็จมอย่างโห <coughs> ไปจากเย็บแดงหางไหมนะครับ นี่โมคุมยุ่มอ่ะ นี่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 ฮะนะฮะนะ ฮะนะฮะนะ ผ่าอี เออ แล้วก็ต้มใส่เกลือกระเพาะชูรสบัดต้อง ชูรสไม่ต้องรสดีไม่ต้องซีอิ๊วไม่ต้องนะครับ เกลือเท่านั้นโอเค